เปิดคลังรถ PPV 7 ที่นั่งล็อตนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ ที่สาขาสุวินทวงศ์ 46 นะคะ ออปชันของเขาจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ ได้เป็นตัวโฉมใหม่มาให้กับพี่ๆอีกด้วยพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะล็อตนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 659,000 บาทนะคะ มีทั้งขับ 2 แล้วก็มีทั้งขับ 4 มาให้เลือกเลยนะคะ สนใจคันไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่สุวินทวงศ์ 46 นะคะ สาขาที่ 3 ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะพิงจะมาอัปเดตในส่วนของ Isuzu Mu X 3.0 Navi ปี 2018 นะคะ ตอนนี้เข้ามาในส่วนของขับ 2 แล้วก็ขับ 4 นะคะ มีมาให้กับพี่ๆได้ดูแน่นอนนะคะ ใครที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ สักคันหนึ่งนะคะ พาครอบครัวไปเที่ยวผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 11,000 พี่แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับรถนี้นะบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ คุณลูกค้าเหลือไม่กี่คันแล้วนะคะ สนใจคันไหนโทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย 082-704-3253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแต่ละคันกันเลยนะคะ มาเริ่มแต่คันแรกกันเลยนะคะสำหรับคันนี้เขาเพิ่งหลุดจองกันมาเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ปรับราคาลงมาด้วยนะคะ Isuzu Mu X 3.0 Navi ขับ 2 ปี 2018 นะคะ 669,000 บาทนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนต้นๆ กระจังหน้าของเขาแบบโครเมียมไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวก่อนเป็นโฉม minor change มาให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปมาให้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังยาวๆกันเลยนะคะ บอกเลยว่า Mu X ล็อตนี้นะคะ ปรับราคาลงมา ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 659,000 บาทนะคะ จะมีเป็นคันไหนบ้างนะคะ จดป้ายทะเบียนไว้เลยนะคะ คันแรกเลย Isuzu Mu X 3.0 Navi ขับ 2 ปี 2018 นะคะ ทะเบียน 3941 นะคะ คันนี้ 659,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ สีบอสีสวยมาให้แบบนี้เลย ทุกคันนะคะ เปลี่ยนยางปีใหม่ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแน่นอน ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยโครเมียมมาให้กับคุณลูกค้ามือจับแบบโครเมียมมาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของภายในระบบ central lock ออโต้รอบคันพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาพร้อมกับเบาะหนัง สีเบจปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ มาพร้อมกับจอกลางให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ Isuzu Mu X 3.0 Navi ขับ 2 ปี 2018 นะคะ 659,000 บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ มาดูอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ 7631 นะคะ Isuzu Mu X 3.0 Navi ขับ 2 ปี 2018 เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะสำหรับคันนี้นะคะ 679,000 บาทนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสน ต้นๆนะคะ101,000 ประมาณนี้เลยนะ 737631 นะคะ 679,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็อีกหนึ่งคัน คันนี้นะคะ Isuzu Mu X 3.0 Navi ปี 2018 669,000 บาทนะคะ เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์เช่นเดียวกันนะคะสองคันนี้รุ่นเดียวกันปีเดียวกันแตกต่างกันที่เลขไมล์นะคะ ภายในคันนี้นะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆเขาติดจอกลางมาให้อีกด้วย และที่สำคัญมีเนวิมาให้นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็อีกหนึ่งคัน คันนี้เลขไมล์อยู่ที่150,000 150,000ก็จะมีการปรับราคาลงมานะคะ เหลือเพียงแค่ 669,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้ตัว MU-X แบบนี้ไปใช้งานนะคะ ในส่วน Fortuner อะไรของเราก็มีนะคะ ใครอยากดูโฉมใหม่นะคะ ตอนนี้เข้ามา 2 คันมีสีขาวแล้วก็สีดำนะ แล้วก็มาดูคันต่อไปเลยนะคะ Isuzu Mu X 3.0 Navi ขับ 2 ปี 2018 นะคะสำหรับคันนี้นะ 659,000 บาท เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์เช่นเดียวกัน 2465 ล็อตนี้ MU-X ถือว่าเข้ามาถือว่าเยอะมากๆนะคะ ตอนนี้เรากำลังไล่ในส่วนของตัวขับสีเข้ามาอยู่นะคะ เรากำลังไล่ในส่วนของตัวขับสีเข้ามาอยู่ แล้วก็เดี๋ยวพิงมาอัปเดตให้กับพี่ๆได้ดูนะคะสำหรับคนนี้นะ สีบรอนซ์สวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะรถหน่วยงานรถบริษัทนะคะปลดระวางนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะสำหรับทุกคันที่พิงรีวิวให้กับพี่ๆนะคะ โครงสร้างโครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ Isuzu Mu X 3.0 Navi นะคะ ขับ 2 ปี 2018 นะคะ 659,000 บาทนะคะ 8192 นะสำหรับคนนี้นะ 8192 เลขไมล์อยู่ที่แสนต้นๆนะคะ Isuzu Mu X 3.0 Navi นะคะ ปี 2000 ตัวนี้ปี 2018 นะคะ 659,000 บาท ตัวนี้ปรับราคาลงมาประมาณ 20,000 นะคะสำหรับคันนี้นะผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 เท่านั้นเองนะคะ ออกได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจธุรกิจส่วนตัวกิจการส่วนตัวออกได้นะคะ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนตรวจสอบได้แค่นั้นเลยนะ สามารถพับเบาะ ขึ้นได้แบบนี้พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ มาพร้อมกับจอกลางติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามนะคะ Isuzu Mu X 3.0 Navi นะคะขับ 2 ปี 2000 ตัวนี้ได้เป็นรถปี 2018 นะคะ 659,000 บาทนะคะสำหรับรถนี้นะ มาดูอีก 2 คันเลยนะ 3870 นะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็น Isuzu Mu X 3.0 Navi ขับ 2 ปี 2018 นะคะสำหรับคันนี้นะ 659,000 บาทนะคะ มาพร้อมกับจอกลาง พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน พับเบาะลงได้นะคะ คุณลูกค้าติดแอร์รอบคันมาให้เรียบร้อยเลยริ้วรอยต่างๆไม่มีนะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าเดี๋ยวเราเก็บงานให้แถมประกันเครื่องเกียร์ให้อีก1 ปี มีกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแน่นอนนะคะสำหรับ MU-X รุ่นนี้ของเรานะคะ คุณลูกค้า 659,000 บาท แล้วก็อีกหนึ่งคันคันนี้ 4018 ตัวนี้ปรับราคาลงมาเป็นพิเศษเลย แล้วก็ที่สำคัญหลุดจองเพราะว่าลูกค้าไม่ผ่านเงื่อนไขของทางไฟแนนซ์นะคะ Isuzu Mu X 3.0 Navi นะคะ ปี 2018 นะคะ 669,000 บาท ตัวนี้สวยมากนะ เช็คประวัติศูนย์ได้เลย เรามีใบเซอร์การันตีให้กับคุณลูกค้า ตัวลดให้อีก 274 รายการให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะสำหรับรถนี้นะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน ตัวนี้คือสวยๆแบบนี้เลย นะคะ เก็บงานให้เรียบร้อยเลย หลุดจองมาแล้วที่สำคัญเก็บงานให้กับคุณลูกค้าเสร็จแล้วด้วย นะ ลูกค้าได้รถที่สวยแล้วก็เก็บงานแล้วก็ดูในส่วนของประวัติศูนย์ได้เรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าพับเบาะลงได้นี่พับเบาะขึ้นแบบนี้ ได้สบายๆเลย มาพร้อมกับจอกลางให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจรถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ติดต่อหาพิงได้เลย 082 704 3253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพิงไปดูในส่วนของ MU-X อีกหนึ่งคันเลยนะคะ กระบะของเราก็มี นะคะ กระบะของเราก็มีทะเบียน 2495 1 คันนะคะ 1 คันโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ตรงนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ รถสวยมากนะสำหรับ Isuzu Mu X 3.0 Navi ปี 2018 นะคะ 659,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ 659,000 บาท รถครอบครัวนะ รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ กระจังโครเมียม มาให้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime ทุกอย่างมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลยนะคะ ใครอยากรู้ว่าภายในนะเขามีพื้นที่กว้างแค่ไหนนะคะ นี่เลย พีคคือไปนั่งคือแบบ สบายสบายเลยนะ เย็นสบายแน่นอน คือเขาติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้า ครบๆกันเลยนะคะ ทั้งตัวน็อตทั้งรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามต่างๆ มีมาให้ กับคุณลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะรถตู้ของเราก็มีนะคะรถตู้ของเราก็มีนะ พื้นที่กว้างขวางแน่นอนนะคะ สวยใสไม่มีริ้วรอยนะ คันที่ทุกคันนะที่พิงรีวิวอ่ะจะเป็นรถที่พร้อมใช้งานเกือบทุกคันเลยนะคะ ใครที่เป็นสาวกรถครอบครัวนะคะ แล้วดูคลิปพิงอยากได้รถครอบครัวสักคันหนึ่งเที่ยวช่วงเทศกาลช่วงวันแม่ เอารถครอบครัวเป็นของขวัญให้วันแม่แนะนำเลยนะคะ ที่ เพชรยนต์นะคะสุวินทวงศ์46 นะคะ Isuzu Mu X 3.0 Navi ขับ 2 ปี 2018 นะคะ 659,000 บาทนะคะ Mu X แต่ขับ 4 อ่ะ ขับ 4 มีนะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 799,000 บาทนะ ใครอยากได้รถขับ 4 เอาเลย โทรหาหนูได้เลย แต่หนูยังไม่มีคลิปรีวิว แต่ว่าดูในส่วนของคลิปยาวได้รีวิวให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วนะคะ คลิปยาวมีให้อยู่นะคะ มาดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับ 9490 Isuzu Mu X 3.0 นะคะ ปี 2018 669,000 บาทนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานพับเบาะได้ นี่เลย Mu X รวมๆกันน่าจะประมาณ 10 บวกนะคะ น่าจะประมาณ 10 บวกเลยนะคะ โครงสร้างโครงสารตัวรถเดิมๆนะ สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้อย่างที่พิงแจ้งคู่มือต่างๆ ภาษีพรบต่อให้กับคุณลูกค้าครบเลยแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามมาให้แบบนี้เลย นะคะสำหรับคันนี้นะ Isuzu Mu X 3.0 Navi ขับ 2 ปี 2018 นะคะ 659,000 บาท คันนี้ปรับราคาลงมา 659,000 บาทนะคะ ใครที่มองหารถครอบครัวแบรนด์ Isuzu นะคะ คุณลูกค้าหรือตอนนี้เขาเรามี Isuzu Mu 7 อยู่ที่ 300,000 เฮ้ย 429,000 บาทนะคะ Mu 7 ของเราก็มีนะคะ Mu X ของเราก็มีนะคะ สาวก Fortuner สาวก Mu X บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะล็อตนี้จะเป็นล็อตของตัว Mu X กันทั้งนั้นเลยนี่คือ ยาวเรียงรายสวยๆอย่างนี้เลย มีรถให้เลือกเพียบ นะสนใจคันไหนหรืออยากได้ส่วนลดราคาไหน ซื้อสดสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย 0827043253 เบอร์พิงแอดได้ ออกได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจธุรกิจส่วนตัวกิจการส่วนตัวออกได้ นะคะ คุณลูกค้าซื้อสดนะคะ ต่อรองกันได้เลยสอบถามราคากันเข้ามาได้เลย หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันที่สุวินทวงศ์46 สำนักงานใหญ่นะคะ สาขาที่ 3 ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 300-400 กว่าคันกันเลยทีเดียวนะคะ รับประกันในส่วนของเรื่องตัวรถ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้นะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นต่างจังหวัดออกได้ส่งรถสไลด์ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ